สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะสวัสดียามเย็นวันนี้นะครับ ยามเย็นวันนี้ครับน้องนะครับนะ จัดมาให้พี่นะฮะกับ พระหนุมานนะฮะโชคเหนือเมฆนะครับนะได้มาแบ่งปันพี่ๆกันอีกแล้วนะครับนะ แต่วันนี้มาไม่มากครับ ได้มาประมาณ เจ็ดองค์นะได้มาประมาณเจ็ดองค์นะครับ เดี๋ยวให้พี่ๆได้รับชมกันพร้อมกันนะครับเจ็ดองค์เจ็ดรายการนะครับนะหวังว่าพี่ๆคงชอบกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันพี่นะว่าได้รายการอะไรพิเศษกันมาบ้างนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากรายการแรกกันเลย โอ้โหอ่านี่ รายการแรกครับ เป็นเนื้อพิเศษครับนะ เนื้อที่ต่อคำว่าพิเศษจะจัดสร้างน้อยมากพี่ เลขค้นเบอร์สิบแปดครับนี่ โอ้โหลายพรางทหารนะฮะ กับรุ่นโชคเหนือเมฆครับนะนี่ฮะกรมทหารเนี่ยฮะกรมทหารพรานที่ยี่สิบหกนะครับสร้างถวายหลวงปู่มหาศิลาครับนะแม่ตาเขียนอักขระเลขยันต์ให้พิเศษและแม่ตาเขียนชื่อรุ่นให้ด้วยนะครับนี่โชคเหนือเมฆครับรายการนี้ครับรายการพิเศษครับเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบแปดรวมกันในเก้ารายการนี้แบ่งปันเหรียญละสี่ร้อยบาทนะครับแบ่งปันเหรียญละสี่ร้อยบาทนี่ฮะรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมารายการที่สองครับนะรายการที่สองนะครับนี่ เลขค้นเบอร์สองศูนย์เก้ารายการที่สองเลขค้นเบอร์สองศูนย์เก้ารายการนี้แบ่งปันราคาเดิมครับสามร้อยห้าสิบบาท นะฮะชุดนี้แบ่งปันราคาเดิมครับสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ นี่ฮะรายการที่สองนะครับ นี่ฮะ ต่อมารายการถัดไปเป็นรายการที่สามก็ลงยาม่วงนะครับรายการที่สามลงยาม่วงเลขค้นเบอร์นะครับสองเก้าแปด นี่ฮะสองเก้าแปดนะครับรายการนี้ครับรายการที่สามนะฮะ เนี่ยสวยๆเลยนะครับนะรายการที่สาม นี่ฮะ นี่ฮะสามร้อยห้าสิบบาทนะชุดนี้ไหนก็พิเศษให้พี่นะใครรับชุดนี้ยกคู่ไปเลยผมให้หกร้อยถ้ารับยกคู่นะพิเศษให้พี่นะครับนะเพราะตอนนี้ก็ไม่ได้หาง่ายแล้วนะพี่นะ นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการที่สี่ครับ รายการที่สี่เหมือนรายการที่หนึ่งเลยพี่นะเลขโค้ดเบอร์องค์นี้หมายเลขหกศูนย์ครับ รายการนี้แบ่งปันเหมือนเดิมครับพี่ชายนะอยู่ที่สี่ร้อยบาท สวยงามมากๆพี่นะหนุมานเป็นสองกษัตริย์ด้วยนะครับ หนุมานเป็นสองกษัตริย์โดยพระหุรมานนะครับนี่ นี่ โอ้สวยนะพี่นะ ลายพังทหารนะครับนะเลขค้นเบอร์หกศูนย์เลขต้นๆด้วยต่อพิเศษนะครับ นะส่วนมากรายการแบบนี้จะเป็นรายการพิเศษหมดเลยพี่นะจะจัดสร้างน้อยมากนะครับหายากนะครับหายากนะนี่ รายการนี้รายการที่สี่นะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ชายนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปจะเป็นรายการที่ห้า รายการที่ห้านะครับจะเป็นลงยาธงชาติครับพี่ นะรายการที่ห้าจะเป็นลงยาธงชาตินะ เลขค้นเบอร์หกสองหกสามสองนะครับเลขค้นเบอร์หกสามสองครับพี่นะลงยาธงชาติหน้ากากผิวไฟครับ นี่ฮะ นี่ นี่ลงยาชาติอากาศผิวไฟนะรายการนี้ก็แบ่งปันให้พี่นะครับอยู่ที่สามร้อยแปดสิบบาท นะครับสามร้อยแปดสิบบาทชุดนี้ได้มานี่ฮะ นี่ฮะธงชาตินะครับ นี่ฮะรายการที่ห้านะครับนะองค์นี้นะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่หกครับโอ้โหรายการที่หกเป็นพางฟ้าครับ นะครับพางฟ้าเลขพิเศษนะครับนะอ่าโค้ดต่อพิเศษเลข code number หมายเลขสิบสี่ครับ นี่ครับพางฟ้าครับรายอันนี้ครับรายการที่หกนะครับพางฟ้าสวยๆเลยนะรายการนี้ก็สี่ร้อยบาทนะครับนะองค์หนุมานนะครับนะสองกษัตริย์ครับเงินทองด้วยนะครับ นี่ครับรายการที่หกนะครับสวยงามนะครับ นี่ครับ นี่ฮะลองรับชมดูนะพี่นะรายการที่หกนะครับ นี่ฮะสวยงามนะครับต่อมาครับรายการที่เจ็ดนะครับซึ่งจะเป็นรายการสุดท้ายครับ รายการที่เจ็ดซึ่งจะเป็นรายการสุดท้ายครับน้าวโอ้สีเขียวเยอะพี่นะ สวยๆเลยเลข code number หมายเลขสิบห้า ต่อพิเศษเลข code number หมายเลขสิบห้าครับพี่ นี่ครับ มีมาแค่เจ็ดองค์เจ็ดรายการนะพี่นะสำหรับรุ่นนี้นะครับนะหายากแล้ว นะครับหายากแล้วนะพี่ๆนะนี่ นี่ครับนะรายการที่เจ็ดนะครับ สวยงามนะครับนะ นี่รายการที่เจ็ดนะครับ รายการนี้นะครับ นี่ฮะ นะสำหรับวันนี้ก็ มีประมาณนี้พี่ชายนะครับนะทั้งหมดก็เจ็ดรายการนะครับเดี๋ยวให้พี่ชายลองเลือกกันดูนะครับชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะฮะพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับวันนี้นะครับเจ็ดรายการนะครับนะหวังว่าพี่คงชอบถูกใจกันนะครับสำหรับนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆอีกครั้งนะครับในฝากกดตามกันด้วยนะครับนะขอบพระคุณมากๆนะครับ